เคยไหมคะ ที่รู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลัง หรือเจอคนที่ไม่จริงใจจนใจพังอ่ะ คนที่เราเคยไว้ใจ คนที่เราเคยคิดว่าเป็นเพื่อน หรือแม้แต่คนรัก แต่กลับต้องมาเจอความเจ็บปวดแบบนี้ เรื่องของคนไม่จริงใจเนี่ย เป็นบาดแผลที่มองไม่เห็น แต่เจ็บลึกถึงข้างในเลยนะคะ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกับชีวิตเราไปในหลายด้าน ลองนึกดูนะคะ ในที่ทำงาน คุณอาจเคยทุ่มเทแรงกาย แรงใจทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งอย่างเต็มที่ เล่าแผนงาน ไอเดียต่างๆ ให้ฟังหมดเปลือก เพราะคิดว่าเขาคือคนที่เราไว้ใจได้ แต่แล้วกลับพบว่าเขากลับเอาไอเดียของคุณไปนำเสนอเป็นของตัวเอง อีกกรณีหนึ่งคือแอบไปพูดจาใส่ร้ายคุณลับหลังกับเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานอื่น ความรู้สึกของคุณหลังจากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคืออะไรคะ มันคือความเจ็บปวดที่ถูกหักหลัง ความรู้สึกเหมือนถูกฉวยโอกาสไปต่อหน้าต่อตา ความผิดหวังในความเชื่อใจที่เราเคยให้เขา บางทีก็รู้สึกโกรธจนนอนไม่หลับ หรือไม่กล้าไว้ใจใครในที่ทำงานอีกเลย ในส่วนของความสัมพันธ์นี่อาจเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดเลยค่ะ เรามอบความรัก ความไว้ใจให้คนรักไปทั้งใจ แต่กลับพบว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราอย่างที่เราคิด เขาอาจจะโกหก ซ่อนเร้นความจริงหรือแอบไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นลับหลัง ความรู้สึกที่ตามมาคือ เราเจอกับความเสียใจอย่างแสนสาหัส ความผิดหวังที่มิอาจแก้ไขได้ ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า บางคนถึงขั้นกลัวที่จะเปิดใจรักใครอีก เพราะกลัวจะต้องเจอเรื่องแบบเดิมๆซ้ำๆ หรือกับเพื่อนหรือคนรู้จัก เช่น เราให้ความช่วยเหลือเพื่อนคนหนึ่งมาตลอด ไม่ว่าจะเรื่องเงินทอง เรื่องเวลา หรือเรื่องให้คำปรึกษา แต่กลับพบว่าเขาเอาเปรียบเราอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยคิดจะตอบแทน หรือร้ายกว่านั้นคือเอาเรื่องของเราไปพูดไม่ดีลับหลัง หรือยืมเงินแล้วไม่คืน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือ ความน้อยใจ ความรู้สึกเหมือนถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรือมองข้ามคุณค่าของเราไปเลย
เมื่อเราเจอคนไม่จริงใจ ใจเรามักจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยคือ ความโกรธค่ะ โกรธคนที่หลอกเรา โกรธตัวเองที่โง่ที่ไว้ใจคนผิด โกรธโชคชะตาที่ทำให้เราเจอคนแบบนี้ ความโกรธนี้มันร้อนรุ่มอยู่ในใจ เหมือนไฟที่พร้อมจะเผาผลาญเรา ตามมาด้วยความเสียใจ ความผิดหวัง และความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่า หรือโดนหลอกง่ายค่ะ มันทำให้เราปิดกั้นตัวเอง ไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีก และที่ร้ายกาจที่สุดคือ ความระแวงและการยึดติดค่ะ เรามักจะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นไว้ในใจ ย้อนคิดถึงเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จมดิ่งอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ ยิ่งคิดวนไปวนมา ใจเราก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในความทุกข์นั้น ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ทำให้สุขภาพกายและใจของเราแย่ลงตามไปด้วย เห็นไหมคะว่า การเจอคนไม่จริงใจเนี่ยไม่ได้สร้างบาดแผลแค่ภายนอก แต่สร้างบาดแผลลึกๆในใจของเรา ซึ่งบางทีก็ยากที่จะเยียวยา แล้วเราจะทำยังไงให้ใจเราไม่พังอีกต่อไปคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้จากคำสอนของพระพุทธเจ้ากันค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจถึงปัญญาในการรับมือกับคนไม่จริงใจได้อย่างลึกซึ้งนะคะ สำเร็จที่ใจมีเรื่องราวจากพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก หรือเรื่องราวที่คล้ายกันในหลายพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเกี่ยวกับบุคคล4ประเภท ที่เราควรระมัดระวังในการคบหา ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ณ กรุงสาวัตถี ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ผู้คนหลากหลายชนชั้น วรรณะ และความเชื่อต่างก็ได้มาพบปะกัน บรรดาสาวกและคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ต่างก็มาเฝ้าฟังธรรมจากพระองค์ ในบรรดาผู้คนที่มาเฝ้าฟังธรรมนั้น ย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีทั้งคนที่จริงใจและคนที่ไม่จริงใจ และปัญหาหนึ่งที่ผู้คนมักมาทูลถามพระพุทธเจ้าอยู่เสมอก็คือ เรื่องของการคบคน และการรับมือกับคนที่ไม่น่าไว้วางใจ คนที่มาในคราบของมิตร แต่แท้จริงแล้วกลับมีเจตนาแอบแฝง พระพุทธเจ้าทรงทราบดีถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการคบคนผิด หรือการเจอคนไม่จริงใจ พระองค์จึงทรงเมตตาตรัสสอนถึงบุคคลสี่ประเภท ที่เปรียบเสมือนอสรพิษ หรือศัตรูที่มาในร่างของมิตร ที่เราควรระมัดระวังในการคบหา เพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้ต้องเจ็บปวด จากการถูกหลอกลวงหรือถูกทำร้ายค่ะ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลผู้มีโทษสี่จำพวกนี้ พึงรู้จักว่าเป็นคนที่ไม่จริงใจ เป็นอริ มุ่งร้ายในทางลับ ซึ่งทั้งสี่ประเภทนี้เปรียบได้กับเพื่อนปลอมๆ หรือคนที่ดูเหมือนหวังดี แต่แท้จริงแล้วซ่อนความไม่จริงใจไว้
1. อนุโยคธิ คือมิตรที่ฉวยโอกาส หรือคนที่เห็นแก่ได้ คนประเภทนี้จะคอยจ้องมองหาโอกาสที่จะเอาเปรียบเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์ หรือแม้แต่เรื่องแรงงานของเรา เขาจะเข้าหาเราเมื่อมีผลประโยชน์ให้ได้เท่านั้น พอหมดประโยชน์เขาก็หายไปทันที ไม่เคยคิดถึงความเดือดร้อนของเราเลย 2. มิตรอโทโส คือมิตรที่เอาแต่พูด หรือคนที่พูดแต่เรื่องในอดีต คนประเภทนี้จะชอบรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆที่ไม่ดีของเรามาพูดซ้ำๆ เพื่อให้เราไม่สบายใจ หรือชอบพูดถึงความดีของตัวเองในอดีต เพื่อให้เราสำนึกบุญคุณ และคาดหวังว่าเราจะต้องตอบแทนเขาอยู่เสมอ เขาไม่ได้หวังดีกับเราในปัจจุบันนะคะ แต่หวังแค่จะควบคุมเราด้วยอดีต 3. อนุปัฏฐายี คือมิตรที่คอยยุยงให้กระทำชั่ว คนประเภทนี้ไม่ได้หวังดีกับเราเลยค่ะ แต่ชอบชักนำเราไปในทางที่ไม่ดี เช่นชวนไปเล่นการพนัน ชวนไปดื่มเหล้า ชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามศีลธรรม หรือยุยงให้เราทะเลาะกับคนอื่น เพื่อผลประโยชน์ของเขาเอง เขาจะทำให้ชีวิตเราแย่ลงเรื่อยๆ 4. มิตรภาสี คือมิตรที่เอาแต่พูดหวาน หรือคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว คนประเภทนี้จะพูดจาดี ไพเราะ ทำท่าทีเป็นมิตร ดูเหมือนหวังดี แต่แท้จริงแล้วซ่อนความอิจฉาริษยา หรือความต้องการที่จะเอาเปรียบไว้เบื้องหลัง เมื่อเรามีความสุขเขากลับอิจฉา เมื่อเรามีความทุกข์เขากลับแอบสะใจลับหลัง และพร้อมที่จะหักหลังเราได้ทุกเมื่อ เมื่อมีโอกาส พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักสังเกตพฤติกรรมของคนเหล่านี้อย่างละเอียด เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนไม่จริงใจ และสามารถป้องกันใจของเราไม่ให้ต้องเจ็บปวดซ้ำๆค่ะ เรื่องของบุคคลสี่ประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ให้เราหวาดระแวง ไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ แต่เพื่อให้เรามีปัญญาในการพิจารณาเลือกคบคน และปกป้องใจของเราเองค่ะ หลักธรรมสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้เพื่อไม่ให้ใจพังเมื่อเจอคนไม่จริงใจคือ 1. รู้เท่าทันและสังเกต โยนิโสมนสิการ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตค่ะ ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ให้ดูการกระทำด้วยนะ เพราะบางคนพูดดีแต่การกระทำสวนทางกัน หรือบางคนพูดแต่เรื่องที่ตัวเองได้ประโยชน์ พูดแต่เรื่องเก่าๆที่ไม่เกิดประโยชน์ ลองสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ และที่สำคัญคือ สังเกตความรู้สึกของตัวเองด้วย ว่าเมื่ออยู่กับคนคนนี้ เรารู้สึกอย่างไร สบายใจไหม หรือรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่คุยกัน การรู้เท่าทันนี่แหละค่ะ คือเกราะป้องกันด่านแรก
2. ไม่ยึดติดในภาพลวงตา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คนไม่จริงใจมักจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในตอนแรก เพื่อให้เราไว้ใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงก็จะปรากฏ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ไม่คงที่ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีๆ ที่คนอื่นแสดงออกในตอนแรก หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ต่างๆ ก็ล้วนเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้น เมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง เราก็จะไม่ยึดติด ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป พอความจริงปรากฏ เราก็จะเจ็บน้อยลงค่ะ 3. มีเมตตา แต่ไม่หลงเชื่อ คือ เมตตาภาวนา บวก ปัญญา การมีเมตตาไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมให้ใครมาเอาเปรียบเรานะคะ เราสามารถแผ่เมตตาให้เขาได้ เพื่อให้ใจเราไม่จมอยู่กับความโกรธ ความเกลียดชัง เพราะคนที่ทำไม่ดีกับเรา บางทีเขาก็อาจจะกำลังทุกข์อยู่ข้างใน หรือไม่รู้ตัวว่ากำลังทำผิด แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องใช้ปัญญาในการตัดสินใจ และปกป้องตัวเอง ไม่ให้เขามาทำร้ายเราซ้ำๆค่ะ เมตตาคือการไม่เกลียด แต่ปัญญาคือการรู้จักถอยห่าง 4. สร้างเกราะป้องกันให้ใจ คือ สติ และธรรมะ การฝึกสติ เช่น การเจริญสติในชีวิตประจำวัน การนั่งสมาธิ หรือการพิจารณาธรรมะ จะช่วยให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้น เหมือนเรามีเกราะป้องกันใจค่ะ เมื่อมีสิ่งกระทบเข้ามาจากคนที่ไม่จริงใจ ใจเราก็จะไม่แตกสลาย ไม่พังทลายง่ายๆ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และเลือกที่จะไม่ให้พลังงานลบเหล่านั้น เข้ามาทำร้ายเราได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าสี่หลักธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นเครื่องมือที่มีพลังมหาศาลที่จะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และปกป้องใจของเราให้ยังคงสงบ และมีความสุขได้ แม้ต้องเผชิญหน้ากับคนไม่จริงใจในชีวิตก็ตามค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว เราจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันใจไม่ให้ใจของเราพัง เมื่อเจอคนไม่จริงใจได้อย่างไรบ้างคะสำเร็จที่ใจมีขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันทีค่ะ 1. รู้ทันสัญญาณเตือน และฝึกสังเกตความรู้สึกตัวเอง ทันทีที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรแปลกๆ คำพูดไม่ตรงกับการกระทำ หรือรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่คุยด้วย ให้หยุดและสังเกตค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่เห็นหรือได้ยิน แต่ให้ใช้ใจของเราสัมผัสว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ถ้าเริ่มรู้สึกอึดอัด ไม่ไว้วางใจ นั่นคือสัญญาณเตือนที่ใจกำลังส่งมาให้คุณแล้วค่ะ 2. ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน และกล้าที่จะถอยห่าง การปกป้องใจเราสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเจอคนที่เริ่มแสดงความไม่จริงใจ ให้คุณตั้งขอบเขตทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา การพูดคุย หรือการให้ความช่วยเหลือ บอกตัวเองว่า ฉันให้ได้แค่ไหน ฉันจะยอมได้แค่ไหน และถ้าความสัมพันธ์นั้นเริ่มเป็นพิษ หรือทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำๆ การถอยห่างออกมาอาจไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้ แต่คือการปกป้องตัวเองจากพลังงานลบ ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ ถ้าเพื่อนร่วมงานชอบขอให้เราช่วยงานตลอด แต่ไม่เคยช่วยเราเลย ครั้งหน้าอาจจะบอกว่า วันนี้ฉันไม่ว่างจริงๆ ต้องรีบเคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จ หรือช่วยได้เท่านี้จริงๆนะ หรือถ้าคนรักชอบพูดโกหก หรือไม่ซื่อสัตย์ซ้ำๆ ให้เราพิจารณาว่านี่คือ toxic relationship หรือไม่ แล้วกล้าที่จะตัดสินใจเพื่อปกป้องใจตัวเองค่ะ 3. ไม่คาดหวังและไม่ยึดติดในตัวคนอื่น เราไม่สามารถควบคุมความจริงใจของคนอื่นได้ค่ะ สิ่งที่เราควบคุมได้คือ ใจของเราเอง เมื่อเราเจอคนไม่จริงใจ ให้เราฝึกที่จะไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเปลี่ยนหรือต้องกลับมาจริงใจกับเรา นอกจากนี้เราต้องไม่ยึดติดกับภาพในอดีตที่เขาเคยแสดงออก การปล่อยวางความคาดหวังเหล่านี้จะช่วยลดความเจ็บปวดลงได้มากเลยค่ะ 4. โฟกัสที่คุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่จากคำพูดของคนอื่น บ่อยครั้งที่การเจอคนไม่จริงใจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือโง่ที่ไปเชื่อใจเขา เราต้องไม่ปล่อยให้ความคิดแบบนั้นกัดกินตัวเรานะคะ ให้คุณกลับมาโฟกัสที่คุณค่าในตัวเองค่ะ คุณคือคนที่มีจิตใจเมตตา ปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข คุณคือคนที่รักคนอื่น คุณมีความสามารถ ดังนั้นสิ่งที่คนอื่นทำกับคุณไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าของคุณ แต่สะท้อนถึงตัวตนของเขาตั้งหากค่ะ 5. ฝึกเมตตาให้กับตัวเอง และอภัยเพื่อปล่อยวาง การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมรับสิ่งที่เขาทำหรือการให้โอกาสเขาทำร้ายเราซ้ำๆนะคะ แต่คือการให้อภัยตัวเองที่เคยหลงเชื่อ และให้อภัยคนอื่น เพื่อปลดปล่อยความโกรธ ความแค้นออกจากใจเราเอง เพราะการเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ มันคือการทำร้ายตัวเราเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์นั้นค่ะ จำไว้นะคะว่าใจของเรามีค่ามาก อย่าปล่อยให้คนที่ไม่จริงใจมาทำให้มันพังลงได้อีกนะคะ สุดท้ายนี้สำเร็จที่ใจอยากจะบอกว่า การเจอคนไม่จริงใจเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนชีวิตค่ะ เราไม่สามารถเลือกได้ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะไม่เคยเจอคนแบบนี้เลย แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือ เราจะให้บาดแผลเหล่านั้นกัดกินชีวิตเราไปนานแค่ไหน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราปิดใจ ไม่ไว้ใจใครเลยนะคะ แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ที่มีทั้งมิตรและศัตรู มีทั้งจริงใจและไม่จริงใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ทรงสอนให้เราฝึกฝนจิตใจของเราให้แข็งแกร่ง มีปัญญาในการพิจารณาเลือกคบคน และปกป้องใจของเราเอง ไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายเราได้อีก จำไว้นะคะว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีคนรอบข้างที่จริงใจกับเราไปเสียหมดทุกคน แต่อยู่ที่การมีใจที่เข้มแข็งและสงบได้ แม้จะต้องเจอคนไม่จริงใจ เมื่อใจเราเข้มแข็ง มีสติ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายนอก เราก็ยังคงเป็นเรา ยังคงมีความสุขและสงบอยู่ภายในได้เสมอค่ะ
ขอให้ทุกคนมีใจที่เข้มแข็ง และสามารถก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านี้ที่เข้ามาในชีวิตไปได้อย่างงดงามนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณรู้สึกเบาใจขึ้นบ้างสำเร็จที่ใจก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักที่อาจกำลังเจอปัญหาแบบเดียวกันได้ดูนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องสำเร็จที่ใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้คุณเข้าใจชีวิต และแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีความสุขค่ะ และถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ในการรับมือกับคนไม่จริงใจ แล้วสามารถวางใจให้ไม่เจ็บได้สำเร็จ ลองมาแบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะประสบการณ์ของคุณอาจเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันอยู่ก็ได้ค่ะสำเร็จที่ใจ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนชีวิต